ครับก็ขอสวัสดีและก็ทักทายเพื่อนๆ FC ที่รักทุกท่านนะครับด่านพรมแดนบ้านคลองลึก นะครับซึ่งเป็นสถานีรถไฟสุดท้ายปลายทางเส้นทางรถไฟสายตะวันออกติดชายแดนกัมพูชาวันนี้ เงียบเหงามากๆนะฮะนึกว่าเมืองร้างนะฮะ ที่ด่านพรมแดนบ้านคลองลึกขบวน280ต้นทางด่านพรมแดนบ้านคลองลึกกรุงเทพนะครับ ดูฮะวันนี้สภาพ บรรยากาศของที่นี่ โรงเกลือนะฮะ ตรงนี้ก็คือโรงเกลือนะด่านพรมแดนบ้านคลองลึกนะฮะฝั่งนู้นที่ผมแพนกล้องไปก็คือตลาดโรงเกลือ วันนี้เงียบมากนะฮะ คือแบบ ปกตินี่ตรงเนี้ยนะฮะคือคนจะพลุกพล่านมากๆนะฮะโดยวันเสาร์อาทิตย์ด้วยนะ คนเยอะมากแต่ว่าตอนนี้นะเหลือแค่รปภ.กับเจ้าหน้าที่ของการรถไฟบางส่วนนะครับที่ทำงานอยู่ นะฮะ คือเข้าใจเนาะว่าช่วงนี้มีปัญหาเรื่องข้อพิพาทระหว่างประเทศนะฮะความสัมพันธ์ระหว่างประเทศไทยกัมพูชา ก็ เป็นเรื่องปกตินะฮะ ที่ ประชาชนก็จะพากันเดินทางกลับนะฮะชาวกัมพูชาก็กลับนะฮะไทยก็กลับ <laughs> เดี๋ยวไปดูบรรยากาศบนรถไฟนะฮะมีผู้โดยสารบ้างไหมนะฮะ นี่นะ ก็ มี บ้างนะครับประปรายนะฮะ คันหนึ่งก็มีผู้โดยสารอยู่2 คน <laughs> นะดูบรรยากาศ เนี่ย โอ้มี บางมาก จากปกตินะฮะวันนี้ก็ขึ้นเยอะนะ วันนี้บางมาก เมื่อกี้กี่คน5 คน6 7 7 คนนะ8 คนนะฮะคันนี้มีคนเดียว นะฮะแล้วทั้งขบวนมีไม่ถึง10 คนแล้วมั้งเนี่ย เรามาดูกันนะฮะ เนี่ยนะฮะ เนี่ยนะครับอันนี้ตู้ท้ายไม่มีเลยมีแต่พนักงาน นะครับ <laughs> ไม่ถึง10 คนจริงๆ8 คนนะฮะ ด่านพรมแดนบ้านคลองลึกกรุงเทพวันนี้เงียบเหงานะ ก็หวังว่าสถานการณ์คงจะดีขึ้นนะครับ ระหว่างชายแดนไทยกัมพูชาเพราะว่า พื้นแผ่นดินยังไงมันก็ติดกันอยู่ยังไงมันก็หนีกันไม่พ้นหรอกนะครับ ก็ มันต้องใช้วิธีถ้อยทีถ้อยอาศัยแล้วก็เราก็คงไว้ซึ่ง ความเป็นเอกภาพของเราด้วยความเป็นอธิปไตยของประเทศไทยของเราด้วยนะฮะ อะไรยอมได้ก็ยอมอะไรยอมไม่ได้ก็คือไม่ได้เนาะ นะครับอะไรที่มันเป็นเรื่องของศักดิ์ศรีของความเป็นชนชาติไทยของเราก็ต้องมันก็ต้องนะฮะ มันมีคำคำหนึ่งที่ สมัยผมฝึกทหารเนาะก็จะบอกอยู่เสมอว่าศักดิ์ศรีมันกินไม่ได้หรอกแต่มันต้องถือ นะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องจริงนะ ศักดิ์ศรีมันกินไม่ได้ก็จริงแต่ว่ามันต้องถือไว้นะ มันต้องรักษาไว้นะครับ นี่ก็เรื่องของศักดิ์ศรีของความเป็นคนไทยเนาะ โอเคนะครับก็วันนี้บรรยากาศ นะแปลกมากเลยเนาะ แต่ก็หวังว่าคงจะดีขึ้นในเร็ววันนะครับก็ ที่นี่ด่านพรมแดนบ้านคลองลึกติดชายแดนกัมพูชาฝั่งประเทศไทยครับขอบคุณครับ